ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตรงหน้าผมนะครับเขาเรียกว่าอัลฟัลฟาครับผมอัลฟัลฟาเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับคล้ายๆกับถั่วงอกเนี่ยครับผมแต่ที่เห็นแบบนี้นะครับรู้ไหมครับว่าประโยชน์ของเขาเนี่ยมหาศาลเลยครับผมที่สำคัญครับจะได้ชื่อว่าเป็นราชาของอาหารด้วยครับผมแล้วมันมีประโยชน์ยังไงนะครับวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับพีทธีรวัฒน์ครับกับรายการเคล็ดลับสุขภาพดี by Greenleafs ครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอาหารตัวหนึ่งครับผมเขาเรียกว่าอัลฟัลฟาครับผมเป็นราชาของอาหารทั้งปวงเลยครับผมในโลกของเราเนี่ยครับมีผักผลไม้นะครับเป็นพันๆชนิดเลยนะครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยที่ได้ฉายาว่าเป็นราชาของอาหารทั้งปวงเนี่ยแค่ได้ฉายาเนี่ยแปลว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆใช่ไหมครับวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับว่ามันดียังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักก่อนครับว่าไออัลฟาเนี่ยมันคืออะไรนะครับจริงๆเนี่ยอัลฟานะครับเป็นผักชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในเอเชียกลางกับเอเชียใต้นะครับที่คนนะครับนิยมรับประทานกันมานานแล้วนะครับผมแต่ว่าคนไทยอาจจะยังรู้จักน้อยอยู่นะครับผมซึ่งอัลฟาเนี่ยก็เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับหน้าตาก็จะคล้ายๆกับถั่วงอกนะครับผมแต่ว่ามันมีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับประโยชน์ข้อแรกของอัลฟาฟานะครับคือลดความเสี่ยงโรคมะเร็งครับอัลฟาฟานะครับเป็นผักชนิดหนึ่งนะครับที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆครับผมแล้วก็มีสารไฟโตเอสโตรเจนนะครับผมที่ช่วยในการนะครับยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับโดยเฉพาะสำคัญนะครับเซลล์มะเร็งเต้านมนะครับผมจะยับยั้งได้ดีมากเลยครับประโยชน์ข้อที่สองนะคืออัลฟาตัวนี้นะครับอัดแน่นไปด้วยวิตามินและธาตุอย่างมหาศาลเลยครับขึ้นชื่อว่าเป็นราชาของอาหารทั้งปวงนะครับผมแน่นอนว่าวิตามินและแร่ธาตุนะครับต้องเยอะมากๆแน่นอนครับไม่ว่านะครับจะเป็นวิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง นะครับวิตามิน C วิตามิน E และวิตามิน K ครับและแร่ธาตุอย่างโฟเลตฟอสฟอรัสและแมกนีเซียมก็มีเช่นกันครับอีกทางนะครับจะมีกรดอะมิโนนะครับอีกห้าชนิดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับอาร์จินีน ฟินิลอะลานีนซิสเทซีนฮิสทิดีนและกรดแอสปาร์ติกครับประโยชน์ข้อที่สามนะคือป้องกันกระดูกพรุนได้ครับอัลฟาฟานะครับมีหนึ่งวิตามินและหนึ่งแร่ธาตุนะครับที่ช่วยป้องกันกระดูกพรุนนะครับผมนั่นก็คือวิตามิน K และแมงกานีสครับโดยเฉพาะวิตามิน K นี่นะครับเป็นวิตามินที่อัลฟาเนี่ยมีอยู่สูงมากๆนะครับและที่สำคัญครับวิตามินตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่ทำให้กระดูกนะครับไม่มีการเปราะบางครับประโยชน์ข้อที่นะครับคือช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับผมช่วยป้องกันนะครับโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ครับเทียบฟานะครับช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับได้เพราะมีสารตัวนึงครับที่ชื่อว่าซาโปนินนะครับผมซาโปนินเนี่ยมันช่วยต้านไขมันในเลือดได้ครับผมเมื่อไขมันในเลือดเราลดลงนะครับผมโอกาสที่เกิดโรคหัวใจนะครับผมโรคหลอดเลือดก็จะลดลงนะครับทำให้เราแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมและโรคร้ายก็จะไม่มากวนใจเราเลยครับและประโยชน์ข้อสุดท้ายนะครับก็คือควบคุมระดับน้ำตาลนะครับป้องกันโรคเบาหวานนะครับสี่ข้อที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าอัลฟาฟาเนี่ยมีแร่ธาตุและวิตามินสูงมากๆนะครับแต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอนะครับผมเพราะว่าอัลฟาฟาเจ้าตัวนี้นะครับยังมีไฟเบอร์สูงมากๆด้วยครับไฟเบอร์นะครับมันจะไปช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดของเราได้นะครับผมทำให้ ลดโอกาสการเกิดโรคเบาหวานนะครับคือหรือว่าทำให้น้ำตาลในเลือดเราเนี่ยต่ำลงมาได้นะครับ เห็นไหมนะครับว่าเจ้าอัลฟาเนี่ยเจ้าถั่วต้นนี้เนี่ยครับผมมีประโยชน์อย่างมหาศาลเลยนะครับผมถ้าใครนะครับอยากดูแลสุขภาพนะครับแนะนำนะครับลองหามาทานกันดูนะครับผมสำหรับสาระดีๆแบบนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันอยู่สม่ำเสมอครับผมถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมและก็ถ้าเห็นว่าสาระแบบนี้นะครับเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับคนที่เพื่อนๆรักนะครับ อย่าลืมนะครับแชร์นะครับผมเพื่อแบ่งปันให้คนอื่นได้รับรู้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ